เอายังเอาเลยนะ
ขันกระตุกครับเอาแล้ววัดแล้ววัดแล้วเขาวัดแล้ว
มาดิ
เอาครับ ครับเอาแล้ว
มาดิ
ดู action คันครับดู action คัน
มาดิ มาดิ
ดูครับเอาแล้ว
มาดิครับ
เบ็ดตัวนี้ซื้อมาในประมาณราคาสองพันครับ
มาดิครับ
ไม่บวกคันรอกนะ รอกประมาณสองหมื่นสอง คันคันประมาณสามพันแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้
ครับสายแค่สิบสองปอนด์เองครับ วัดจนกล้ามขึ้นวัดจนกล้ามขึ้น ครับวัดอีกแล้ววัดอีกแล้ววัดอีกแล้ว มายัง อ้าว
โอ้โห มึงลบให้ไวเลยยัดเข้
มาใจ มาใจเหยื่อ
อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งหลุดตอนอันนี้ พอลบเลยเหี้ย